ท่าไหร่ก็เท่านั้นติ๊กนะคะตีเส้นฉากนะคะ นี่ค่ะนะตีเส้นฉากแบบนี้ แบบนี้นะคะจุดที่1นะจุดที่1ตรงริมกระดาษจุดที่2นะคะ จุดที่3จุดที่4เพื่อนดูดีๆนะคะทำเหมือนกันเหมือนกับ EP 57 เลยนะคะวิธีทำจุดเปลี่ยนก็คือการหาร2ของรักแร้ก็คือลบด้วย1แค่นั้นเองทีนี้เราจะ มาโค้งเสร็จแล้วเราจะเช็ครักแร้ว่ามันจะขาดเหลือไปเท่าไหร่นะคะตรงจุดเลข2นะคะจุดที่2วัดขึ้นมา2เซนครึ่งนะคะติ๊ก นะคะ2เซนครึ่งจุดที่3วัดขึ้นมาขวามือเรานะคะขวามือของเราครึ่งเซน 0.5 ค่ะครึ่งเซนนะคะจุดที่4วัดขึ้นมา3เซนนะคะ3เซน วัดขึ้นมานี่ค่ะ3เซนทีนี้เราจะโค้งจากจุดที่1ผ่านจุดที่2มาหาจุดที่3การโค้งนะคะไซส์ใหญ่นะถ้าคนตัวใหญ่หน่อยใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วของเรานะคะนี่ค่ะ วางจากจุดที่1ตรงจุดนี้นะคะหาจุดที่2ผ่านจุดที่2นะคะให้เลื่อนหานะคะเพื่อนขาเลื่อนหาเลยเห็นไหมเนี่ย ให้เข้าพอดี เราจะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วก็ได้นะคะที่เรามีหรือเราจะใช้ไม้บรรทัด U-curve ก็ได้ที่เรามีนะคะ หาซื้อตาม Shopee Lazada อะไรนะ Shopee มีเยอะแยะนะคะแบบนี้นี่ค่ะ เหมือนกันรูปทรงเขาจะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ พอได้เสร็จนะ ถึงจุดที่3โค้งแบบนี้ก่อนนะนี่ค่ะเราโค้งแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะหมุนยังไม่ต้องยกนะเราใช้หมุนค่ะหมุนนะ หัวนกแก้วก็ทำเหมือนกันนะคะแล้วก็วางจากจุดที่3หาจุดที่4นะคะนี่ค่ะเลื่อนหาค่ะให้เขาได้จังหวะนะนี่ค่ะ เราเชื่อมต่อนี่ค่ะแขนเสื้อนะคะ พอเราได้ตรงจุดนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกำหนดแขนยาวเรากำหนดแขนยาวเท่าไหร่เราก็วัดลงมาจากจุดของหัวแขนเส้นนี้คือจุดที่1คือจุดหัวแขนนะคะเรากำหนดความยาวแขนเท่าไหร่นี่ค่ะแล้วก็ติ๊กเลย ตีเส้น ปลายแขนบวกหลวมไปเลยเท่าไหร่นะคะ กำหนดไปและรอบปลายแขนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนี่ค่ะ แล้วตีจากจุดเส้นจุดที่4นะคะอันนี้เป็นแขนสั้นนะคะ แล้วกลิ้งออกไปนะคะเพื่อนขาจุดที่1ผ่านจุดที่2กลิ้งให้เต็มเลยนะคะกลิ้งออกไปให้เต็มเลย นะคะกลิ้งเลย กลิ้งออกไปให้เต็มเลยนะคะนี่ค่ะตรงปลายแขนด้วยนะคะ จุดที่2กลิ้งเส้นตัดออกไปด้วยจุดที่3กลิ้งเส้นตัดออกไปด้วยนะคะกางกระดาษออกมานะคะกางกระดาษออกมา จุดที่เราสันทบกระดาษตีเส้นเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางแขนนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางแขนนะนี่ค่ะ แขนยาวที่เรากลิ้งออกไปคือเส้นนี้นี่ค่ะตีเส้นนะคะ ท้องแขนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ จุดที่2ที่เรากลิ้งตัดจุดที่3ที่เรากลิ้งตัดตัวนี้จะร่างหัวแขนออกมาก่อนนะคะคร่าวๆที่เรากลิ้งนะคะ นะคะที่เรากลิ้งนี่ค่ะ ฝั่งที่เราเริ่มแรกก็คือชิ้นหลังนะคะที่เราร่างขึ้นมาชิ้นแรกที่เรากลิ้งออกมานะคะขวามือเราตรงนี้คือชิ้นหน้า ในการทำชิ้นหน้าของแขนนะคะจุดที่2ตรงจุดนี้ที่เรากลิ้งออกไปจุดที่3ที่จุดนี้ที่เรากลิ้งออกไปจากเส้นที่เราร่างคือจุดนี้ถูกต้องไหมคะวัดลงมา 0.5 0.5 จุดที่3ก็ 0.5 เช่นกันเราจะ ปรับแขนให้ลงให้เว้ากว่าชิ้นหน้าให้เว้ากว่าชิ้นหลังนะคะแต่งแขนใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟหรือไม้บรรทัดหัวนกแก้วเรานะคะได้หมดนะคะให้หาจุดที่3ปุ๊บเราก็หมุนเลยนะคะหมุนเลยนี่ค่ะโค้งเส้นให้สวยงามนะนี่ค่ะ ให้ชิ้นหลัง เว้ากว่าชิ้นขอโทษค่ะให้ชิ้นหน้าเว้ากว่าชิ้นหลังเส้นนี้เราไม่เอาแล้วนะคะต่อมาเราจะเช็คในรอบในส่วนของวงแขนนะคะว่าเขาจะเกินไปกี่เส้นนะคะ ได้ขีดเส้นตัดนะคะที่หลักๆที่ขาดไม่ได้ขีดเส้นตัดตรงนี้คือเส้นต้นแขนต้นแขนสำคัญมากนะคะสำคัญตรงไหนเพราะว่าเรามีการปรับเปลี่ยนการสร้างแขนก็คือรอบรักแร้ที่เราหาร2แล้วลบ1เพื่อที่จะลดตรงส่วนแขนที่เข้าเหลือไปประมาณ 3-4 5 เซนที่เราสร้างตอนแรกจะมีปัญหาเรื่องเข้าแขนนะทีนี้เราจะต้องสำคัญจุดนี้ก็คือเส้นต้นแขนอย่าให้หายนะคะต้นแขนต้องให้เหลือกว่าที่เราวัดไว้นะคะ ต้นแขนของก้อยตัวนี้12นิ้วครึ่งนะคะที่วัดมานี่ค่ะ12นิ้วครึ่งอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะ ก็หลวมอยู่ประมาณ1นิ้วครึ่งก้อยปัดผ่าน อย่าให้ต้นแขนขาดนะคะอย่างน้อยต้นแขนจะต้องเหลือหลวมเอาไว้ก่อนนะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องต้นแขนฟิตนะคะ เราเช็ครอบวงแขนเราเลยนะคะว่าได้เท่าไหร่ วงแขนจริงของก้อยนะ47เซนพอสร้างตรงนี้จะได้อยู่ที่48ครึ่ง48ครึ่งส่วนตัวก้อยเวลาไปเข้าจริงก้อยว่ามันน้อยไปแต่มือใหม่น่าจะ เข้าง่ายหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะเกินไปแค่1เซนครึ่งการที่มันเหลือไปที่1เซนครึ่งก็คือเรานำรอบรักแร้หาร2แล้วลบ1ถูกไหมคะแล้วก็มาแบ่ง3ช่องก็คือหาร3ตรงนี้เราจะมาเช็คหัวแขนนะคะตัดออกไปนะคะเพื่อนค่ะ นี่คือการแก้ไข การสร้างแขนสำหรับมือใหม่นะคะพอเราสร้างตรงจุดนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พอเราสร้างตรงจุดนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกครั้งนะคะเวลาเราจะไปตัดผ้าเราจะต้องเช็คตรงวงแขนเราก่อนก็คือจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตพลิกกระดาษนะตรงนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะใช้กระดาษไม่สุภาพนี่ค่ะ เช็คเลยนะคะตรงปลายแขนให้พอดีนะคะเพื่อนขาให้พอดีตรงในจุดส่วนของปลายแขนตรงนี้ให้พอดีนะ แล้วเราเช็คตรงวงแขนตรงเนี้ย ถ้า เขาจิ้มขึ้นแหลมตรงนี้เราจะโค้งให้เขาเป็นวงหมุน ถ้าเขาจิ้มขึ้นแบบนี้นะคะเราจะต้องแต่งใหม่อันนี้นะคะของก้อยแต่งแล้วเรียบร้อยให้เขาโค้งสวยนะเวลาเราไปเข้าแขนเสื้อจะได้ไม่มีปัญหานะ ทุกอย่างอ่ะมันจะต้องค่อยๆแต่งค่อยๆเกานะคะนี่ค่ะ ตัดเลยแล้วเราก็จะไปสอบแขนของเราก็คือเราจะไปเช็คแขนตัวนี้แขนสร้างวิธีนี้จะเหลือประมาณ1เซนครึ่งนะคะเพื่อนๆคะ1เซนครึ่งหรือ2เซนแล้วแต่มือเราวาดเราตวัดไปนะตรงนี้คือการแก้ไขการสร้างแขนเสื้อสำหรับมือใหม่ที่มีปัญหาเข้าแขนเหลือนะคะพอเราตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาเช็คแขนนะคะ แขนไหล่เราก็คือตรงเส้นไหล่ที่เราปรับแล้วเรียบร้อยคือจุดนี้นะคะ ชิ้นหลัง นะคะอันนี้ตรงกลางเนาะ นี่ค่ะ วางอย่างนี้นะคะเวลาเราเช็ควงแขนนะคะเพื่อนๆขา ชิ้นหน้าชิ้นหลังแขนหน้าแขนหลังอันนี้เส้นกลางนะคะเส้นกลางค่ะเราพลิกกระดาษนะคะเราวางอย่างนี้เสร็จเราพลิกกระดาษนะคะเพื่อนขาพลิกเลยนี่ค่ะพลิกนะวนเลยนะคะเพื่อนขาเริ่มเลยนี่ค่ะ วนนะคะวน นี่ค่ะ วนนี่ค่ะ เห็นตรงแขนนี้เข้าไปไหมคะนี่ค่ะ นี่ค่ะตรงเส้นที่เราปรับแขนตรงนี้ใหม่ นี่ค่ะ นะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะวิธีเช็คหัวแขนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวิธีแก้ไข วงแขนนะคะที่เข้าเหลือจากตัวเสื้อเยอะสำหรับมือใหม่ที่เข้าแขนยากนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำนะคะคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ค่ะก้อยแบ่งปันให้เพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ